เดี๋ยววันนี้นะคะจะสร้างดวงดาวโดยอุปกรณ์ที่มีอุปกรณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซองอะไรจดหมายซองจดหมายแล้วก็กระดาษอันนี้คือไฟฉายไฟฉายแล้วก็ที่ที่เจาะกระดาษนี่เจาะกระดาษให้ดูนะคะยังเฮ้ยเหมือนแล้วเหรอ
ยังเริ่มแล้ว
เฮ้ยเริ่มคล้ายแล้วเริ่มมองออกแล้วใช่ไหมแล้วคนจะทำให้เป็นดาวได้ยังไงอ่ะลองดูสิ
ไม่ใส่ไม่ใส่
อ่าแค่ลองส่องใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาดูกันอ่ะไว้จะเจาะประมาณนี้นะคะนี่ตอนนี้กระดาษของเราเป็นอะไรแล้วลูกเป็นรูแล้วนะอ่ะเดี๋ยวจะเอากระดาษที่เคยเจาะไว้เมื่อกี้นะคะเอามาใส่ไว้ในซองจดหมาย เออ อึ๊บแบบนี้คราวนี้อ่ะเด็กๆมองเห็นดาวที่เขาทำอะไรคะ แล้วเคยมีอุปกรณ์อะไรมาช่วยอีกนะไฟฉายไฟฉายอุ้ยอ่ะเดี๋ยวเพื่อนจะลองทำดาวเพื่อนจะเอาไปฉายส่องแล้วนะจะส่องแล้วนะหนึ่งสองสามไป อ้าวเห็นอะไรไหม เอ้า เอ้าเอ๊ะการทดลองผิดพลาดเหรอหรือเปล่าเอ๊ะแต่ใครบอกว่าดาวมันต้องเกิดขึ้นตอนไหนนะ ตอนกลางคืนมันต้องเกิดขึ้นตอนกลางคืนใช่ไหม อ่ะอีกรอบหนึ่งคราวนี้เราลองมาดูนะ พร้อมยังหนึ่งสองสาม ไม่เห็นได้ไหมไม่เห็นนะอ่ะได้เคยส่องจากด้านหน้าด้านหลังครับด้านหน้าคราวนี้ก็ต้องส่องจากด้านหลังมาดีกว่าไหมนะพร้อมกันหนึ่งสองสาม เป็นไงคะเห็นอะไรลูกเห็นดาว ที่เคยเจาะลงไปเมื่อกี้นะคะที่เห็นว่าเห็นอะไรแล้วตอนนี้เห็นเป็นดาวแล้วนั่นเองนะปรบมือ ลองลองค่ะลงไปที่ที่ เลยลูก มองเห็นไหมคะไม่เห็นงั้นเรามองจากข้างหลังลูก อุ้ยเป็นไงคะเกิดเป็นอะไรลูกเป็นดวงดาวแล้วแล้วเขาไม่มองเห็นดาวตอนนี้เอาตอนนี้ก็มองเห็นดาวแล้ว ว้าวเห็นดาวไหม เห็นดาวคะ เออ เอาเอาดาวหายไปไหนแล้ว อ๋อเห็นดาวยังเห็นดาวแล้วเก่งมากเลย